สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี Nissan Urvan ครับมาชี้เป้ากันนะครับ วันนี้เป็นตัว E23 ครับ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวครับใครหารถตู้ทรงนี้อยู่นะครับนะ ออกแนวคลาสสิกแล้วล่ะครับนะตัว E23 นี่แต่งสวยด้วยนะครับใคร มีงบประมาณเอาไปเก็บเพิ่มเติมเก็บเนียนๆนะครับตัวนี้ถือว่าได้เลยนะ รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้นะครับเครื่องเป็นตัว SD 23นะครับนะเจ้าของบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนฝามาใหม่นะครับช่วงล่างก็ยังแน่นครับ นี่ไม่มีดังนะครับนะแอร์เย็นครับมีทั้งหน้าหลังนะครับนะพวงมาลัยก็คันนี้ทำมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับติดมาใหม่ครับเจ้าของบอก แม็กก็เป็นขอบ15ครับยางยังสวยนะครับรถเดิมครับ ประตูปิดง่ายนะครับนะทุกบาน ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดครับรถขับดีเจ้าของบอกว่าได้ไปรับรองไม่ผิดหวังครับ เบาะครบนะครับนะตัวนี้ก็สำคัญครับรถตู้นี่ เลือกใช้ให้มันถูกประเภทนะครับนะกับป้ายนะครับนะถ้าเป็นรถนั่งนี่เบาะต้องมีครบนะครับ ขาดไปแถวนึงก็งานเข้านะครับนะเวลาขับขี่ไปเที่ยวนะครับโดน ตรวจขึ้นมานี่งานงอกเหมือนกันนะครับนะเห็นมีคนโพสต์หลายคนแล้วล่ะครับ ก็เตือนไว้ครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะ รถประเภทที่ไม่มีเบาะนี่ก็จะเป็น ตู้บรรทุกป้ายเขียวนะครับนะ ก็เลือกดูให้ถูกต้องด้วยครับ คันนี้ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 125,000 บาทครับ 125,000 บาท ก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะมุมล่างขวามือตรงลูกศรครับกดไปตรงนั้นนะครับถ้าใครดูทาง ช่องทาง YouTube นะครับก็จะเพิ่มรายละเอียดขึ้นมานะครับนะเข้าไปติดต่อได้โดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่จะฝากขายรถนะก็ติดต่อมาทางเพจได้นะครับนะส่งรายละเอียดมาครับ กันเองครับนะ ก็แล้วแต่สนับสนุนแล้วครับนะทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางให้ครับผมโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ